ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะพามาเพิ่มระดับเสียงมือถือนะครับสำหรับมือถือท่านไหนที่เสียงเบานะครับ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับนายช่างจนได้ทำ วิธีแก้ไขมือถือเสียงเบาไว้แล้วนะครับแต่มือถือรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้นะครับจะมีการบล็อกระดับเสียงไว้นะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถเปิดบล็อกนั้นแล้วสามารถเพิ่มระดับเสียงขึ้นไปอีกได้นะครับเราจะทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆลองหยิบมือถือของเพื่อนขึ้นมานะครับว่ามีเมนูนี้อยู่หรือเปล่านะครับอันดับแรกให้เพื่อนๆเข้าไปที่การตั้งค่านะครับเข้าไปที่การตั้งค่าได้เลยนะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วเพื่อนๆมาที่คำว่านะครับ เสียงและการสั่นนะครับเสียงและการสั่นนะครับกดเข้าไปที่เสียงและการสั่นนะครับแล้วเพื่อนๆมาหาคำว่าระดับเสียงนะครับหาคำว่าระดับเสียงเห็นไหมครับ แล้วมาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับในมือถือรุ่นใหม่ๆมองไปมุมบนขวามือจะมี จุดไข่ปลาสามจุดนะครับให้กดไปที่จุดนั้นนะครับมันจะขึ้นว่าขีดจำกัดระดับเสียงมีเดียอ่าเห็นไหมครับ แล้วให้เราเปิดนะครับเปิดเห็นไหมครับพอเราเปิดนะครับมันจะมีขีดจำกัดนะครับที่กำหนดเองเห็นไหมครับมันจะมีขีดจำกัดของมันนะครับเราก็สามารถเลื่อนขีดจำกัดนี้ขึ้นไปได้นะครับแต่การเลื่อนนี้อย่าพยายามเลื่อนสุดนะครับถ้าเลื่อนสุดนะครับ อาจจะทำให้ลำโพงของเราแตกได้นะครับเพราะว่ามีการขยายเสียงที่มากขึ้นนะครับมีการ มีการ บีบให้ลำโพงนั้นทำงานมากยิ่งขึ้นให้เสียงดังยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้ เกินขีดจำกัดของลำโพงของเราได้ด้วยเช่นกันนะครับเร่งพอประมาณนะครับลองเร่งดูอย่าพยายามเร่งสุดนะครับมันก็จะช่วยให้นะครับการ ได้ยินเสียงนั้นนะครับเพิ่มขึ้นจากที่ปกตินั่นเองนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถเพิ่มเสียงนะครับเพิ่มระดับเสียงได้ตรงนี้นะครับแต่มือถือรุ่นเก่าๆจะไม่มีเมนูนี้นะครับมือถือรุ่นใหม่ๆจะมีแต่มือถือรุ่นเก่าๆจะไม่มีนะครับเพราะว่ามือถือรุ่นเก่าๆนั้นจะนะครับจะเกิดปัญหาที่ลำโพงไม่งั้นก็ตัวเครื่องเองนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีขีดจำกัดตรงนี้นะครับมันก็คือใส่มาเต็มแม็กนะครับในมือถือรุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับถ้าใครที่ นะครับเป็นมือถือรุ่นใหม่อยากจะเพิ่มเสียงให้ดังกว่าเดิมก็ลองเปิดเมนูนี้แล้วเลื่อนระดับเสียงได้นะครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่นายช่างจนหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับและชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ